สำหรับรายละเอียดของทับหลังนารายณ์บรรทมสินนี้นะครับก็คือพระนารายณ์เนี่ยก็จะทรงนอนอยู่บนพญานาคซึ่งพญานาคองค์นี้นะครับก็เป็นพญานาคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับในบรรดาขององค์พญานาคทั้งหมดและปลายเท้าของพระนารายณ์นะครับมีพระลักษมีนะครับที่เรารู้จักเนี่ยปฏิบัติอยู่และก็มีดอกบัวนะฮะผุดออกมาจากสะดือพระนารายณ์และบนดอกบัวนั้นนะครับก็มีพระพรหมเนี่ยกำเนิดอยู่ด้วยนะครับ แต่อย่างก็ตามนะครับพนมรุ้งเนี่ยก็ยังเป็นปราสาทของไสยวนิกายบูชาองค์พระศิวะเป็นใหญ่เหนือพระนารายณ์ก็ยังมีองค์ศิวะนาฏราชซึ่งศิวะนาฏราชเนี่ยคือปางที่ทรงพลังที่สุดของพระศิวะนะครับเป็นปางที่พระศิวะเนี่ยร่ายรำและก็ทุก step ของการร่ายรำของพระศิวะนะมันจะมีผลต่อโลกและก็จักรวาลเมื่อพระศิวะนะครับร่ายรำด้วยจังหวะที่สม่ำเสมอและสวยงามนะโลกเราเนี่ยก็จะอุดมสมบูรณ์อยู่อย่างเป็นสุขแต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับพระศิวะเนี่ยร่ายรำด้วยจังหวะที่รุนแรงโลกก็จะแตกนะครับจักรวาลก็จะถูกทำลายถ้าว่ากันเข้าใจง่ายๆนะครับความเป็นอยู่ของโลกเราแล้วก็จักรวาลใบนี้ขึ้นอยู่กับ step dance ของท่านนั่นเอง